สวัสดีครับพบกับทางช่องช่างแฮก84นะฮะวันนี้ก็ ขอรีวิวรถลูกค้าหน่อยนะแต่งแล้วก็ค่อนข้างขี่ดีขี่สนุกนะฮะ ไม่ได้แรงอะไรนะครับแต่ง ทรง สวยๆเหมือน ออกจะแนว underbone นะ เริ่มจากด้านบน มือเบรกมือคลัตช์ลอตซี่น่าจะเป็นน่าจะงาน A งาน A ก็ดูกองแก๊งหน่อย นะ ฝาแอนไลออน น่าจะงาน A นะครับ ปลอกแฮนด์ ลายไฟ นะ แล้วก็มีเขาเรียก แฮนด์สนาม ตัวนี้น่าจะเป็นงานพอร์ตนะครับ แต่ตัวนี้เป็นงานเก่า ก็จะมีน็อต เลดไดสีไทเทเนียมนะฮะ น็อตไอ โชค ครับ เจ้าของร้านครับ ร้านขายของชำเขาก็แต่งเล่นๆนะก็เบรกเดิมระบบเบรกเดิมหมดเลยนะ ชุดสีเทียม นะครับมี ตัวนี้ ตัวบนเนี่ยแท้ นอกนั้นเทียม วงล้อจูนวงข้างหน้า 1.4 นะ ยางหน้าใช้ขนาด225นะครับ60/100นะ เครื่องเดิมๆนะฮะน่าจะ เคยคว้านมาแล้ว แต่ก็ เครื่องข้างหน้ามีปัญหาอยู่ นิดๆหน่อยๆนะครับน่าจะเกิดจากขบูด้วยแล้วก็หลายๆอย่างด้วย กับระบบเครื่องเพราะว่ารถคันนี้ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ เขามีโซนิก2คันอีกคันเป็นรถเดิมๆเขาก็ไม่ค่อยขี่เหมือนเดิม ไม่ค่อยให้ขี่ ล้อหลังตัวนี้ของ D-Max Performance Rim นะฮะล้อใหญ่ ซี่ไม้ขนาดวงล้อ 2.15 นะครับขอบ 17 ยางดูโร ลายแบล็ก ขนาดยาง นะ 100/80 นะ ขี่ผมว่าขี่สนุกเลยนะฮะ นอกนั้นก็เดิมๆก็จะมีเบาะปาดนิดหน่อย ก็ เขาก็แต่งเรื่อยๆรถคันนี้เขาก็ค่อยๆแต่งนะเขาอยากแต่งอะไรเขาค่อยใส่ นิดๆหน่อยๆนะครับ ทรงนี้ก็ สำหรับผมสูง 180 กับ ระยะเบาะกับระยะแฮนด์เนี่ย ของผมขี่สบายเลย นะเอาเป็นแนวทางนะครับแต่งแนวออกแนว underbone นะฮะ นี่ก็ขอรีวิวแค่นี้นะฮะ ถ้าอยาก เห็นรถ ลูกค้าข้างคันไหน สวยๆเดี๋ยวผม พบเจอ รถเพื่อนๆผมที่เห็นมาเดี๋ยวผมจะ ขอรีวิวมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ